มีใครเคยเป็นแบบนี้ไหม มันจะคันใต้ผิวหนังค่ะ มันจะคันที่ใต้ผิวหนังเนาะ มันจะเป็นตุ่มใสๆ เริ่มแรกเลยค่ะ มันจะแดงๆก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตุ่มใสๆนะคะ แต่ว่าของจบอะมียาทา พอมันหายแล้วนะคะ เนี่ยมันจะเป็นตุ่มใสๆอยู่ข้างในนะคะ พอมันแห้งนะคะ มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ พอวันที่สามปุ๊บค่ะ มันก็จะเป็นหลุม เป็นหลุม แล้วก็ต้องเปิดหนังเนี่ยออกค่ะ แล้วก็ มันก็จะเป็นสะเก็ดแห้งๆอยู่ข้างในค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย เป็นตุ่มข้างในเลยค่ะ สองตุ่ม อันนี้ยัง ยังไม่แห้งนะคะ ถ้ายังไม่แห้งเนี่ย พอไปโดนมันนะ มันคันมากค่ะ อันนี้จบทายาแล้วนะคะ ก็คือ ประมาณว่า ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าค่ะ รองเท้าบูทเนาะ รองเท้า รองเท้าชุดคีรูมอะค่ะ ใส่เป็นเวลานาน เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะมีลามด้วยนะคะ ลามไปที่อื่นด้วยค่ะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าผิวหนัง